ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความแปรปรวนของตลาดหุ้นทั้งโลก
ค่ะ
นะ ในสหรัฐอเมริกาที่เขาเรียกว่าหุ้น อะไรล่ะเจ็ดสิงห์แดนเสือนะอะไร Seven Magnificent อะไรนั่นนะ Magnificent อะไรนั่นน่ะนะ
ใช่ค่ะ ที่นำโดยหุ้นเทคโนโลยีต่างๆ
นั่นน่ะเมื่อก่อนมันเรียกว่า FANG ใช่ไหมเขี้ยวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็น7ตัวไอ้นี่ก็ล่วงมา
ค่ะ
กันหมดอ่ะจนทำให้ตอนนี้ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนอกจากจะเป็นห่วงเรื่องไอ้ recession ซึ่งตอนล่าสุดนี่รู้สึกว่าทางสถาบันที่เป็นนักวิเคราะห์ชั้นนำก็ให้น้ำหนักมากขึ้น
ค่ะ
ว่าโอเคโอกาสจะเกิด recession เพิ่มจาก 15% เป็น 20% 25% เป็น 30% มันสะท้อนละ แล้วทรัมป์เนี่ย เขากลัวที่สุดอะ คือเรื่องตลาดหุ้น
ค่ะ
คือทรัมป์เนี่ย เขาคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือ บทคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าเป็น checklist ว่าในสิ่งที่เขาทำนี่มันโอเคไม่โอเค อันนี้ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นประมาณ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าคงจะต้อง คิดใหม่ละต้องชะลอละไอ้ที่จะไปขึ้นภาษีนำเข้ากันอุตลุดแล้วแลกบัตรกันอะไรกันเนี่ยผมคิดว่า
อืม
คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นโอเคก็จะเดินหน้าต่ออะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้คือปัจจัยภายนอก
ค่ะ
ผมไม่ไปดูตลาดหุ้นโตเกียว ตลาดหุ้นโซลตลาดหุ้นอะไรในภูมิภาคอะไรไม่ต้องรู้นะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง อันนั้นก็เป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในของเราก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ คือเมื่อวานเนี้ยที่ มีข่าวเรื่องที่ว่าจะให้คนที่ถือหน่วยลงทุน LTF เนี่ย เขามีโอกาสได้สับเปลี่ยน ไปถือหุ้นกองใหม่ที่ตั้งขึ้น แล้ว ไอ้มูลค่าของเงินลงทุนของเขาที่ เหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าโอนไปแล้วก็สามารถจะมาใช้เป็นหักเป็นค่าลดหย่อนเพิ่มเติมจากที่มีอยู่นะแล้วก็พยายามจะจูงใจให้คนเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มเติมเนี่ย มันดูแล้วไม่น่าจะหยุดยั้ง
การ
ผมคิดว่ายังมีคนขายหุ้น LTF
ค่ะ
ยอมขาดทุนนะยังมีอยู่ นะตอนนี้ก็ต้องนั่งชั่งน้ำหนักแล้วว่าเฮ้ยถ้ายอมติดคุกอีก5ปีสำหรับถือไว้เนี่ยนะแล้วไปแลกกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยสมมติว่าเราใช้สิทธิประโยชน์เต็มที่นะ500,000เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอัตราการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยสูงๆหน่อย
ค่ะ
ถ้าแบบว่าประมาณว่าสัก 20% เนี้ยก็ได้สิทธิประโยชน์ประมาณเป็นเงินประมาณ 100,000 บาทที่เสียภาษีน้อยลงของเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ถ้าน้อยๆก็ต้องไปนั่งเป็นไปตามสัดส่วน อันนี้จะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่เขามีพอร์ตใหญ่ ถึงว่ามีเงินลงทุนเยอะก็โอนไปก็ใช้สิทธิประโยชน์เต็มที่แต่เขาจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ทราบ